เชื่อด้วยศรัทธา
Sammāsambuddho.
สามอรหันต์แห่งโชคลาภ พระสีวลี ท่านเป็นอรหันต์อีกหนึ่งองค์ ที่ได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นเลิศด้านมีลาภมาก ตามตำนานเล่ากันว่า ท่านเป็นเจ้าชายในโกสาลิยวงศ์ ท่านอยู่ในครรภ์มารดานานถึง 7 ปี 7 วัน เพื่อจะชดใช้กรรมในอดีต และเมื่อท่านประสูติออกมาแล้ว ท่านได้ถวายน้ำแก่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เป็นเวลาตลอด 7 วัน และมีเรื่องเล่าขานกันว่า ท่านได้บวชในสำนักของพระสารีบุตร และบรรลุอรหันต์ขณะปลงพระเกศา ด้วยผลบุญที่ท่านได้ทำมาแต่ในอดีต ทำให้ท่านมีลาภสักการะมากมาย ชาวพุทธจึงนิยมบูชาพระสีวลี เพื่อขอโชค ขอลาภผลต่างๆ นานา และความสำเร็จในด้านการค้าขายดีนักแล พระคาถาบูชาองค์พระสีวลี ให้กล่าวนะโมสามจบ และว่าตามดังนี้ Sīvalī ca mahāthero, devatā narapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero, yakkhadevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. ผู้ใดกล่าวพระคาถาบทนี้ก่อนนอน เชื่อกันว่า ท่านจะเป็นผู้ที่มีโชค มีลาภมั่งคั่ง และจะมีความสำเร็จในด้านการค้าขายดีนักแล
Itipi.